เริ่มต้นรายการวันนี้เราต้องติดตามความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมภัทรธิดาที่ทนายรัชพลไปยื่นร้องต่อปปช.ขอให้ตรวจสอบตำรวจชุดทำคดีกรณีที่เอาข้อมูลเท็จมาแถลงข่าวสร้างความสับสนให้กับสังคมรวมถึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมตรวจหาสารเสพติดของคนบนเรือครับ
แล้วคุณไปเอาภาพพวกนี้มาจากไหนนะครับแล้วมาระบุว่าเกิดจากใบพัดเรือนะครับก็แสดงว่าชัดเจนนะฮะว่าคุณจงใจประมาทก็ไม่ใช่นะครับไม่เจตนาไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนปกตินะครับไม่ใช่เสียสติไม่ใช่คนบ้านะครับซึ่งทำให้คนที่เขารับฟังเนี่ยครับหรือว่าสื่อมวลชนก็ตามเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับก็เลยมาร้องขอให้ สอบสวนสืบสวนนะครับดำเนินคดีในตามพรบคอมนะครับมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งอันนี้คุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน นะครับรวมทั้งข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับเพราะว่าคุณจงใจเจตนานะครับที่จะ ทำอย่างนี้นะครับเอาข้อมูลเท็จมาแถลงนะครับ
ทนายรัชพลบอกว่าต้องการให้ปปช.สอบตำรวจชุดทำคดีนะครับโดยมองว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่งผลทำให้เกิดความเสียหายทั้งเรื่องบาดแผลที่นำข้อมูลเท็จบอกว่าเกิดจากใบพัดเรือมาแถลงข่าวและการไม่ตรวจสารเสพติดคนบนเรือทำให้สังคมกังขาและคาใจว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนอีกด้านวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ยื่นหนังสือต่อตำรวจปปป.เพื่อดำเนินคดีอาญากับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งแปดสี่และมาตราสองร้อยช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษอาญาหรือรับโทษน้อยลง นายอัจฉริยะบอกว่ามีการขโมยศพในช่วงที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจไปกระทำการบางอย่างและแก้ผลชันสูตรบาดแผลจากสิบเอ็ดแผลเป็นยี่สิบสองแผลและสรุปที่ยี่สิบหกแผล ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นการสร้างหลักฐานเท็จโดยมีพลตำรวจตรีเป็นหัวหน้าซึ่งทุกประเด็นเก้าพฤษภาคมนี้ตนจะเปิดแถลงข่าวเพื่อเปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จที่มีผู้เกี่ยวข้องมากกว่ายี่สิบรายครับ